น้องใบตองวิไลพรสาวน้อยพราวเสน่ห์เดินทางมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาไปดูว่ามีอะไร
อายุ 13 ปีค่ะ
13 ปีก็อายุน้อยกว่าแฟนคนสุดท้องประมาณ
แฟนใคร
แฟนลูกแฟนลูก
แค่พูดว่าแฟนก็ขาเข้าไปในคุกก็หา
แฟนลูกผม
อ๋อแฟนลูกน้องดู
เอาละตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนอุดมดรุณีจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นี่มาจากสุโขทัยเลยปะ
ใช่ค่ะ
เดินทางมาตั้งแต่ตอนกี่โมง
เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ดีมากเพราะได้พักผ่อนเพื่อร้องวันนี้นะฮะ
หนูมากับใครคะ
คุณแม่แล้วก็พี่ค่ะ
เอาละเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่คนประกวดนะมีความใฝ่ฝัน
ค่ะ
ใช้เวทีนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับวันนี้เอาเพลงอะไรมาร้องครับ
จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อค่ะ เหยียบย่องเยื้องยางจำห่างเมืองแม่ย่า จากไปโดนมานา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่ จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยื้องยางปลายทางที่กรุงไทย พ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอ ฝนแรง จำต้องไป ขายแรงมากันแรง กันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาวงานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหา ใหม่ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยื้องยางลูกห่างก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่ พ่อ เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่ พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทด แทน
คณะลูกขำของเราเป็นไง
ครับผม
ให้ครับผม
กี่ดวงครับ
2 ดวงครับที่เหลือมีความคิดเห็นยังไง
น้องเขาเหมือนแบบว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ด้วยผลงานเพลงน่าจะแบบว่าพี่ว่าร้องยาก
ในฐานะที่ประกวดมาทั้งชีวิต
เป็นเพลงประจำหนูมากๆเลยตอนประกวดแล้วหนูรู้สึกว่าน้องยังเสียงบางแล้วก็ ความแข็งแรงของเสียงมันน้อยเกินไปที่จะร้องเพลงนี้ได้
ความคิดในฐานะนักร้องที่เคยเอาเพลงนี้มาประกวด
แต่ระดับครูเพลงด้านหน้า
ครับผมคุณพ่อครับ
ฟังแล้วก็ไพเราะเพราะเพลงลูกสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยหนูใช้ได้เลยแต่ว่ามันมีพลิกขึ้นพลิกลงนะลูกนะโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ต้นทุนหนูดีอยู่แล้วเสียงหนูดีกลมๆเล็กๆนะแต่ว่ามันยังเอาออกมาใช้ไม่ถูกวิธีมันมีเพี้ยนต่ำเพี้ยนสูงแล้วเหมือนหนูจะกังวลแล้วก็สั่นโดยรวมแล้วถือว่าต้นทุนดีนะฮะมีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่แซคครับ
เชียบ
ยัง
ต้นทุนเสียงดีนะครับผมแล้วก็มีแก้วเสียงที่ถือว่าดีเลยครับไพเราะมากๆครับผม แต่เนื่องด้วยเพลงเนี่ยครับยากพอสมควรนะครับสำหรับเด็กอายุ 13 ปีแล้วก็นำเพลงนี้มาร้องก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ฟังเยอะๆแล้วก็ร้องเยอะๆรับรองว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับผมพี่แซคก็เป็นกำลังใจให้ครับเชียบ
เฉียบพุ่งมากเลยอะเราอะ
แก้วเสียงใหญ่ดีนะแก้วเสียงอะดีมากเลยเป็นลูกทุ่งเลยแหละแต่หนูเลือกเพลงผิดสำหรับวันนี้ประคับประคองเสียงแล้วมันแกว่งเลยแต่ก็ถือว่าอายุขนาดนี้ก็เอาใจช่วยละกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดต่อเราได้อย่างไรคะคุณหนู
0864909076 แล้วก็เบอร์ 0891936772 ค่ะ
นะครับติดต่อรับงานไหม
รับค่ะ
รับงานโชว์ด้วยนะฮะน้องใบตองนะฮะ